đi bay băng tuần vang như cánh khương đầy phía đó bên này cái chiếc hoàn chuyển thang phun tốt một quan thách sao rồi phía đó mới quay chuyển thang nhăng pía dù ơi rồi ma đi ăn cưa sao ta hói này kia đầy anh đây có đầy bớt phía đó sao đây mưa ăn à, เข้าสู่ซ่องเอบีกลางปาลาหูเนาะมืัอนี่ทำมาอย่างเก็บอ่ายอดมันต้นหรือว่าใบมันต้นไปให้ปลาเนาะเออมืัอนี่ทำมาเก็บปลาไปเป็นอาหารของปลาเนาะเมื่อกี้มืัอนี่ทำมาเก็บอนアナใบยอดใบมันต้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วเขาสิมาสิไปเกลือปลาปลาที่アナบัวเอบีเลี้ยงไว้เนาะมันต้นเป็นเนื้อใดใบมันต้นเป็นเนื้อใดเนาะ ฐานยังบุ้งหูแล้วก็ไปเบิ่งเลยเบิ้งหนึ่งเอบีสิพาไปเอาเนาะเขาเชเอาอยวนมันพี่น้องเชื่อยวนมันแล้วก็สิไปเกลือป่าอู้ปลากินดีดีปลาใหญ่ใบก็อันนี้เนาะอันนี้นนป่ามาัมากส่วนนี่นี่คืออาณาวิถีชีวิตของบางเขาคนพดว่าอาณนะาปลาปลานี่น,นี่มันกินพืชตัวนี้เนาะมันเป็นใบไม้ใบตออยู่สิเนาะไปครับไปเบิ่งนั่งกันไปครับไปเชื่อเนี่ยทุกคนดินหายอาณานะ้นองดา ใส่โซาดาเป็นผู้ไปหักยอดมันต้นเนาะนี่แหละลักษณะยอดมันต้นเป็นขึ้นบันิพิณะไปหักมาเออหักเงี้ยวขึ้บันิบางใจเอาไปอุ้ยห่อนพวดิดน้นดนจังมาเธอหนึง่งมีมเงินคืออาหารเนาะเอาไปใหนประแทศอาหารนะแกก็กินแกก็กินว่า,า,าวเป็นยังหักเอาติดเด็ด จักปลาที่เป็นในเด็อหัวเนาะแบกเลี้ยงป้าไปซื้อเพี่น้องเลี้ยงเงผู้อื่นเลี้ยงเอาจักเลี้ยงนะแค่ที่จีนเลยบีไม่ได้หูเกี่ยวกับกนนะเลียเล้ยงปลาเลียดดเล้ยงพืชเลียเล้ยงซักไม่อยังจักอย่างดอกพี่น้องแต่ว่าจะมาเลี้ยงเพื่อน,น่ะซืซ้อเพื่อบางเธอมือหนา้าปลาใหญ่มากกว่าเขาก็บ่ได้เข่าตลาดค่นะเวลาเขาแยากยกกินเข่าแยกกินปลาก่ก<ข>อนเขาเกาะแรงเขาไปหาน้องน<อ>้องแล้วก็ ได้กินเลยสินะพี่น้องจะมาได้ซื้ออาหารออออเออแล้วลึงบอกพี่น้องดินเนาะดินตัวตอนเี่นเป็นดินเอบีเด้อ e, พี่น้องแต่ว่าเอบีอาณาบ่มี N A B M e. ถึงบ่มีไม่ยังเนาะก็เลยบ่มีไม่ยังมาปลูกพี่น้อง เขาให้โซดาอาณาฮักยอดนี่ฐานนั่นเลยเอบิสิบห้าไปเบิ่งแดงของเอบินี่เนาะสายแดงของเอบินี่เนาะอยุดทึ้งมันเป็นของเขาพี่น้องเบิ่งนี่อันนี้เป็นดินปุกสางเด้อพี่น้องเด้อปุกสางเฮ็ดเฮกไม่ยังก็ได้นี่สายแดงอยู่วางนี่พี่น้องนี่อันนี้เคืองนของเขาเนาะแล้วก็ใส่แดงยู่ไปลงไปทางไต่พูนลงไปทางไต่หน้าทางประมาณเศรษ หน้าทางประมาณเศราปลายทเดอกพี่น้องเศร้าไปนิดๆเนาะเศร้าไปนิดๆที่ซื้อบ่ใส่นะบ่ใส่กอดได้ก่อถ้าว่ามือหน้าเอบีพอมีถึงมีฮอนก่อพอสิปุ๊กเพื่อนใดอยู่ประมาณหลังค้าหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะนี่ใส่แล้วใส่แดงนี่ใส่หูเขาเอาลักอันนั้นชิมังฟันไว้นะนี่อยู่วันนี่อยู่ทึงลงมานีเนี่ยพี่น้องนี่ลักนี่นี่ลักนี่แหละ ไปเป็นเฮากับแปลงโซดาเนาะเดี๋ยวหนีเลสพี่น้องเอ้ยคว่างทุกคอ่งยาของเอนะบีเนาะบ่แม่งว่ารเอบีสบายบ่แม่งได้ทุกทุกคือไอ้อาคาหน่อยเขาบอกคือบ้านนี้เนี่ยขนาะดยอดวิวยอดซักเข้าลายเนาะแล้วก็มีรายได้ดีแล้วมีเงินสื่อดินสื่อดอน,นะนเนาะจังหวัดเพ็ดมีเฮืองมีสวนของเป็นของตัวเองเราเนาะกว่าอ้เฮาก็คิดทำงาอยู่อาคารห,นะหน่อยเนานะไออาคารหน่อยเพิ่งเนาะ อยากไปลินหาอยู่แต่ว่าบมมีเวลาบางเทื่อนี่ EP หนาเนะาะ AB สิบห้าทับสุ่มไปลินหาโอเคไปเข้าไปเบิ่งซาวดาแล้วบน่นอยนะเบิ่งซาวดาเนาะเน่อุงออกมาแล้วนี่แหละละะักษณะมันเป็นขึ้นเป็นอีพี่นองนี่แล้วเมื่อกี้ AB ก่อซอยซาวดาหน่อยหนึ่งเนาะอยู่น,นี่นี่นี้แหละุงใส่กันเลยเออใส่ Mặc là có Tăng lột Bây Cửa bà nó bay Phút đấy không mà là có nhau nhau Hãy đẹp phía nóng ơi Phút bên cạnh lăng cháy hãy nó phía nóng nó Ý, sao đáng bừng Sao đá đúc màn đấy nóng giờ A, này đúc màn đấy một <laughs> cắt <laughs> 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 ถ้ามีถึงมีหว่วงับปีนหน้านี่ิไปคอน่องดาบบังเป็นฮิกเป็นค้นองไปหม่างไปไม้ป้าอะไรเนาะปีหน้าเนาะปีน,นีนนน้ยังเป็นแต่สูบเป็นแต่แฟงซื้อปีหน้าเลยจังค่อยไปเขาในระเบ้าไปเห็นบันยินนะเฮา,าตัางรถจักไปเนาะเฮารถจักแล้วรถมอเตอร์ไซค์มา เบียกเฮือนเบียกสร้างอายมันโคตรลายเนาะพี่เนาะไปไปนี่ไปเลยไปเลยพี่น้องนี่ไปบังตุลวางอยู่กลางเครื่องได้พี่น้องไปไปนี่ไก่ชิฮอดแล้วเนาะไก่ชิฮอดบางล้วไปนี่ห้า เสียงทางฟูงตกกู et, ็ทังสาวเลยพี่น้องเหงืมนเสียงทางยังเปียกเปียกอยู่เว้ยโอ้ยโอ้ยพอไอ้ก็พอพี่น้องกอยอเดะทุกคนได้มาฮอดแล้วนี่สาวดาเฮาหนึ่งเก่งได้เฮกันใดก็ได้เม็ดพี่น้องสาวในเมืองแว่นเดะวันนี้งนะพี่น้องเนาะก็คนทุกคนยากคือกันนี่แหละอุ้ยเปล่งตาปลาปลาลง เฮ้ยบ่พุ่นพุนไล่มาแล้วพี่น้องปลาหนิโยนเลยโยนเลยโยนเออพุ่นโยนไหนคือแบบนี้เบื้องต้นปลาขึ้นมากัดกินไม่พี่น้องเออยอดอันนี้เออปลาเนี่ยนี่เบืนอง้นปลามากินไม่ได้พี่น้องแต่ว่าอันนี้ใส่เวลาใส่เวลาโดนนิดนึงปลามันยังสิก,กินเนี่ย À. Nhảy vay suốt là phía nọ Vậy băng tuần này nè Này này lưng Lưng mắt kín lắm Phía nọ lưng mắt kín lắm นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องกางที่เขาน่ะเอาใบมัง้นเนะไปมังต้นมาให้ปลากันมาเกือป่านะปลามังน่ะตุยลไก็ง่ายไปฮะปล่อยไปแล้วเนี่ยเออเออปล่อยแล้วเนี่ยนี่เอาง่อดใหญ่ นี่เดี่น้เอาใบมังต้นใส่ก่อนเลยพอเอาไปมัดใส่ขี่งูใส่เจ้าใจว่าเมื่อไหร่พี่น้องเขาจะแนะนำว่าน่าไปเอาขี่งัวแกเลมโบแยกเลมโบแยกแยกเล็บโบแต่ว่าขี่งัวพี่น้องเดี๋ยวขี่งัวมาใส่ชุดหนาชุดหนาเขาจะไปเอาขี่งัวเนาะขี่งัวละอึกอึกงัวนี่แหละจะเอามาใส่พี่น้องแต่เบืมังใหญ่ไปเวลาเาไปเอามาใส่เนาะเอาคิดๆเดี๋ยวดู นั่นเลยคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะผู้ใดเนาะผู้ใดที่ว่ายังติดตามเงี้ยมาก็เป็นกาลังใจให้ก็กดไลค์กดติดตามเนาะกดไม่อยังให้ก็เอาพี่น้องขอเพียงุกท่ต้องกดถิ่นก็พอกดใส่อยู่ในใจแห่งดีนังวะโอเคเอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะก็กะละเทศะมาเลเมยเยอะแต่ว่าก็อยากถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะโอเคเอาสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีจุ๊บกันไปในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย